งานโยธาบ้าบออะไรป๊า ที่ผมตั้งใจเรียนจบวิศวะโยธาก็เพราะป๊าขอผมไว้ไง ผมไม่อยากทำงานงกงกงเหมือนวัวเหมือนควายป๊า
ย่าอย่างนี้ยุเลยนะ โอ้ย
โอ้ยตกจนได้ ทำบ้าอะไรของเธอวะเนี่ย
ปะจัดเง่า มาเหยียบย่ำสวนผักคนอื่นเขายังมีหน้ามาว่าเขาอีกเหรอ
อุ้ย
พี่น่ะมันบ้างานจนลืมครอบครัว
มันเป็นงานใหญ่ มันเป็นงานของชาติ
มันเป็นงานที่เสี่ยงนะ อันตรายมีอยู่รอบด้าน ทั้งจากธรรมชาติ ป่าดงพงไพร และกระทั่งจากอาวุธในมือมนุษย์ด้วยกันเองนี่แหละ
ผมเป็นข้าราชการ ให้ผมไปที่ไหนก็ได้
เดี๋ยววันนี้ผมต้องไปคุมลูกน้องขนเสบียงกับน้ำกลับฐานกิ่วจันทร์
ผมขอถวายชีวิตครับ
พวกมันคงจัดหนัก ต้อนรับนายช่างเสถียร
ยินดีต้อนรับสหายหนุ่ม สมัครไปเรียนหมอที่เมืองจีน แล้วกลับมาเป็นเสนารักษ์ให้กับกองทัพปลดแอก
ยิงผมเร็วเข้า
เรามาที่นี่เพื่อหาความหมายกันไม่ใช่เหรอ ยังไงความคิดเนี่ย ก็ยังดีกว่าจักรวรรดินิยม
ฉันจะหนี
เมียง หนีก็ตาย
ของพวกนายจ้างแม่นก่อน
แม่น
คนบาดดี
ท่านอธิบดีท่านคิดถูกนะ
พี่วิทย์
ที่ส่งพวกเรามาฝึกภาคสนาม
ถ้าเอาตัวรอดในทุกสถานการณ์ไม่ได้นะ จะเป็นนายคนได้ไงวะ
หมู่นี้พวกเราแปรพักกันเยอะ คงเอาเบาะแสของพวกเราไปบอกผู้ใหญ่
พ่อผู้ใหญ่เป็นฝ่ายเฮ้ย อย่ามาหาว่าข้าเป็นฝ่ายใด ข้าเป็นคน ไม่ใช่ควาย
กูไม่ใช่โจร กูไม่เคยปล้นข่มขืนลูกเมียชาวบ้านให้เขาเดือดร้อน
เหมือนอย่างผมที่เป็นหมอ มีหน้าที่ต้องรักษาทุกคนที่เจ็บป่วยมาไม่ว่าฝ่ายไหนก็รักษาทั้งนั้น
ตอนนี้ในเขตของเรา กำลังถูกบุกรุกด้วยการสร้างทางรุกคืบเข้ามา เราต้องการให้นาย กำจัดพวกมัน ทำลายอาวุธยุทโธปกรณ์และเครื่องจักรของพวกมันให้หมด
สัตว์กับหมาเอ้ย
วันนี้ผมได้คำตอบ ที่จะบอกกับเด็กข้างบ้าน ทหาร มีไว้ทำไม
พระองค์ท่านอยู่กับปู่ตลอดเลยนะ
แผ่นดินสะเทื
ในวันที่พวกเราเสี่ยงเป็นเสี่ยงตาย
อนลั่น
พ่อก็เสด็จมาเสี่ยงร่วมกับพวกเรา
นกกา
มาดูแล
มีแล้ว
มาปลอบขวัญ มาให้กำลังใจ
ขวัญของชาวไทย
ต่อเมื่อบ้านเมืองสงบสุขร่มเย็นดีแล้ว
ทิ้งเอาไว้
พ่อก็มาจากพวกเราไป
จงปรองดองกันเถิดพ้องไทย ทำเพื่อพ่อผู้จากไป สู่สวรรคาลัย พ่อภูมิพล